ลิเกศรรามน้ำเพชรครับ วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พาชมบรรยากาศยามเย็นครับ4 โมงกว่าครับยังไม่5 โมงเลยครับตอนนี้ FC แฟนคลับแม่ยก นะครับก็ทยอยกันมาจับจองพื้นที่แล้วครับ ต่างคนก็ต่างทำสัญลักษณ์เอาไว้ครับปู เสื่อ จองสถานที่ไว้ ใครมาช้าไม่มีที่นั่งแน่นอนครับ ทำการแสดงทั้งหมด3คืนนะครับ คืนตั้งแต่วันที่13 14แล้วก็15ครับอันนี้เป็นคืนที่2ครับคืนที่วันที่14นะครับ บรรดาแม่ค้าแม่ยกก็ กำลังเดินทางมาครับ บางคนก็จับจองไว้ฝั่งนู้นก็มีครับเยอะมาก เต็มลานกว้างเลย ลิเกยังไม่เริ่มแสดงแต่คนมาเต็ม แล้วเราพา เดินดูรอบๆนะครับ เรา แฟนคลับแม่ยกก็ เดินทางกันมาแล้วครับ
พูดถึงพัดยังไม่ได้ไปรถ
ฝั่งด้านข้างก็จะมีเก้าอี้เสริมด้วยครับเนี่ย เก้าอี้เสริม แฟนคลับมีแต่แม่ยกเลยครับมารอตั้งแต่หัวค่ำ ต้องรีบมาครับไม่งั้นพื้นที่เต็มไม่มีที่นั่ง นี่ครับ ส่วนลิเกก็ยังไม่ได้แสดงหรอกครับ น่าจะหัวค่ำนั่นแหละครับจะเริ่มทำการแสดง ลานกว้างมากครับ ที่นี่วัดบางพลีใหญ่ในครับเป็นงานประเพณีรับบัวครับ ในงานประจำปีนั่นเองครับ ไม่มีเก็บบัตรนะครับวันนี้ เป็นมหรสพชมฟรีครับ จับจองพื้นที่กันแล้วครับ นี่ครับ ศรรามน้ำเพชร โอเคครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันยามเย็นๆครับผม เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ